สวัสดีค่ะแบงโกะค่ะ ที่นี่สยามแนว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Indie We Release เพลงเพราะเพลงฮิตเพลงดีที่คนอินดี้ไม่ควรพลาดค่ะ เช่นเคยนะคะกับ สาม เพลงที่คุณส่งมาเราเปิดให้ค่ะ อย่างบทเพลงที่แต่งมาแล้วไม่มีคนร้อง ถึงจะมีคนร้องแต่ก็ไม่มีคนฟัง บทเพลงนั้นก็น่าเสียดายนะคะสำหรับ topic วันนี้กับ topic ที่ชื่อว่าผู้หญิงถ้าไม่แซบก็เหมือนแอปที่ไม่ได้ใช้ค่ะโอ้ยจะแซบแค่ไหนลองไปชมกันเลยค่ะ ประเดิมเพลงแรกกับค่าย Banana Record ค่ะ กับดนตรีสไตล์อิเล็กทรอนิกส์ร็อกแล้วก็ check in กับนักดนตรีหน้าใหม่ นักร้องหน้าใหม่นะคะ ที่ชื่อว่าเจนค่ะ ดนตรีแนวนี้สาวซ่า สาวมั่น สาวเท่ ต้องชื่นชอบแน่นอนค่ะ กับเพลงนี้ปลิงไปชมกันเลยค่ะ
ทำอะไรอยู่ที่ไหนไกลไกลกลัวจะคิดกับใครเธอให้เช็คอิน นานนานไปจะจะเป็นรู้มาเธอน่ะไม่ไว้ใจต้องให้เช็คอิน ดูเธอจะเพลิน จนชักจะเกินรู้ไว้นะว่ามากไป มากไปมากไป ในว่ารักและอยากดูแลแล้วมาหึงมาทำงอแง เอาไม่แก้ที่ฉันจะบ้าตาย ให้ยังไงฉันเบื่อในใจจริงๆหึงไปซะหมดอยากบอกทิ้งเหมือนปลิงก็รักยังไงในใจไม่ไหวจะเคลียร์ลดความโรคจิตให้เบาลงสักนิดเถอะ คนจะนอนอยู่กับหมอนนี่ไงฉันน่ะง่วงแทบตายยังให้เช็คอิน เป็นแฟนกันมันก็ต้องเชื่อใจให้เช็คเอาท์เลยไหมมิสเตอร์เช็คอิน ดูเธอจะเพลิน จนชักจะเกินรู้ไว้นะว่ามากไป ในว่ารักและอยากดูแลแล้วมาหึงมาทำงอแง Oh my god นี่ฉันจะบ้าตายให้ยังไงฉันเป็นนิสัยจริงๆหึงไปทั้งหมดอยากลองทิ้งเหมือนปลิงเกาะรักยังไงในใจไม่ไหวจะเคลียร์ลดความโรคจิตให้เบาลงสักนิดเถอะ ดูเธอจะเพลิน จนชักจะเกินรู้ไหมนะว่ามากไป ในว่ารักและอยากดูแลแล้วมาหึงมาทำงอแง Oh my god ฉันจะบ้าตายให้ยังไงฉันเป็นนิสัยจริงๆหึงไปทั้งหมดอยากลองทิ้งเหมือนปลิงเกาะรักยังไงในใจไม่ไหวจะเคลียร์ลดความโรคจิตให้เบาลงสักนิดเถอะ ให้เบาลงสักนิดเถอะ ให้เบาลงสักนิดให้ยังไงฉันเป็นนิสัยจริงๆหึงไปทั้งหมดอยากลองทิ้งเหมือนปลิงเกาะรักยังไงในใจไม่ไหว
เพลงที่สองสำหรับวันนี้นะคะสาวขอบอกไว้เลยว่าแซ่บไม่แพ้กันค่ะ กับดนตรีสไตล์ rockabilly นะคะ ซึ่งในไทยมีน้อยมากที่จะมาเล่นกันค่ะ แล้ววงนี้นะคะ นักร้องผู้หญิงเนี่ยน่ารักแล้วก็แรปแซ่บสวยซ่าแน่นอนค่ะ กับเพลงนี้ Red Lipstick จากวง Trick or Treat ค่ะ
ทำยังไงให้มันอารมณ์ดีก็ one two three หนึ่งสองสามสี่ let's go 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 rock and roll เช้ามาก็แต่งหน้าทำผมขับรถกินลมทั้งวัน เปรี้ยวใจยังไง ก็เพราะฉันคือ Classic girl Classic girl โอ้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  ทำตัวร้อนแรงไม่เคยเสแสร้งแรงได้ใจ Classic girl Classic girl โอ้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  Classic girl Classic girl do you know จะใส่ชุดนั้นหรือจะใส่ชุดนี้เอาชุดมาก็เอามันมาลองดูสิคืนนี้ เราจะ rock and roll ค่ำแล้วก็ออกมาเต้นรำกันทั้งคืน เที่ยวไปจนดึกดื่นก็เพราะฉันคือ Classic Girl Classic Girl โอ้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  ทำตัวร้อนแรงลิปสติกสีแดง แรงได้ใจ Classic Girl Classic Girl โอ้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  Classic Girl Classic Girl Do you know นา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  นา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  ทำตัวร้อนแรง ลิปสติกสีแดง เต้นรำทั้งคืน ก็เพราะฉันคือ Classic Girl Classic Girl โอ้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  ทำตัวร้อนแรงลิปสติกสีแดง แรงได้ใจ Classic Girl Classic Girl โอ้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  Classic Girl Classic Girl Do you know?
เพลงสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะคะ ก็มาจากค่าย Iconic Record ค่ะ จากค่ายของหนุ่มหล่อนะคะ แต่ว่าเพลงนี้มาจากสามสาวค่ะ ก็คือแปมเพจพลอยนะคะ กับดนตรีสไตล์ Electro Pop แล้วก็ผสมผสานกับหลายๆดนตรีค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Dubstep ออเคสตราหรือว่าฟังก์โอ้ยแล้วก็เยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็ผสมผสานกับเนื้อหาที่มาจากสามสาว ที่มีความแตกต่างกันค่ะ แต่ว่าก็ผสมผสานกันได้อย่างลงตัวค่ะ ไปลองฟังกันเลยกับเพลงนี้นะคะ ที่จะบอกหนุ่มๆว่ารอฉันก่อน เพราะฉันอยากจะทำอะไรตามภาษาสาวๆเท่านั้นเอง กับเพลงนี้ Girlfriend จากวง The Poison ค่ะ
Hey! Hey! My friends called. Wanna go out? Let's hang out. Yeah, let's hang out. One, two, three, ciao. La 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 la. Put your lipstick on. Now you're confident. Yeah. Are we going anywhere? We're going everywhere. Yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Out with my girlfriend, yeah. My girlfriend, oh yeah. My girlfriend, oh yeah. My girlfriend. Out with my girlfriend. Hey girl, look at that boy. He's so pretty and such a toy. He looks at me. Girls, can you see? He's smiling, winking, wink at me. Stop. You going mad? Just having fun. Don't be like that. Don't be like what? Don't be like that. Forget the world and scream like that. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Out with my girlfriend. Yeah. My girlfriend. Oh yeah. My girlfriend. Oh yeah. My girlfriend. Out with my girlfriend. Yeah. My girlfriend. Oh yeah. My girlfriend. Oh yeah. My girlfriend. Out with my girlfriend. Yeah. My girlfriend. Oh yeah. My girlfriend. Oh yeah. My girlfriend. Out with my girlfriend. Don't need a man, don't need a boy. Not this time, we must enjoy. I feel complete, completely free. Out with my girlfriend. Don't mess with us, we're really tight. Don't need to love, don't wanna fight, 'cause we are going out tonight. Out with my girlfriend. Yeah. My girlfriend. Oh yeah. My girlfriend. Oh yeah. My girlfriend. Out with my girlfriend. Yeah. My girlfriend. Oh yeah. My girlfriend. Oh yeah. My girlfriend. Out with my girlfriend. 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 With my girlfriend.
เป็นไงล่ะคะ หลังจากที่ชม เอ็ม วี สามตัวไป หนุ่มๆก็คงจะกลัวสาวๆกันแล้วล่ะสิแหมแต่อย่าไปกลัวค่ะ ขอเพียงแค่คุณมีความจริงใจ หนุ่มๆเนี่ยต้องหนักแน่นจริงใจไว้ก่อนนะ แล้วสาวๆก็พร้อมที่จะตัวน่ารักน่ารักนะ แบ๊วๆใส่แน่นอนค่ะ อย่าไปกลัวมากนะคะ ขอให้ความหนักแน่นของคุณอยู่คู่กันตลอดไปนะ โอ๊ยตายละ หมดเวลาของสาวแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ ส่ง เอ็ม วี ดีๆ มาให้พวกเรานะ ขอเป็นแค่ไฟล์ เอ วี ไอ ชัดๆ ภาพชัดเสียงชัด แน่นอน แล้วก็พร้อมที่จะเปิดให้ค่ะ ลาไปก่อนละกัน วันนี้คราวหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณน้องสาวด้วยนะครับที่มาสร้างสีสันอีกแล้วนะครับแหมนะฮะนึกว่าปามี่
โอ้โห
มองนึกว่าปามี่ผมเซอร์ๆคล้ายๆเออนี่หลายคนก็ทักมาเหมือนกันว่าเสื้อผ้าเปลี่ยนอีกแล้ว
น่ารักน่ารัก ครับผมนี่เบรกที่สาม
เปลี่ยนตลอด
ถูกต้อง
นี่รวยมากในรายการเราเนี่ย
ครับผมอ๋อจริงๆเอาเอาเอามานัดมาผิดเนี่ย
เปลี่ยนเสื้อทุกเบรก
ครับผม
<laughs> นั่นว่าผิดอะไรวะ อ้าวเดี๋ยวอยากรู้ครับว่าช่วงหน้าของเรานะฮะจะมีวงอะไรมาเปิดตัวแนะนำกันครับ
โอ้โหช่วงอินดี้พีเดียครับห้ามพลาดเลยเดียวครับคล้ายๆแบบวิกิพีเดียฮะเราจะมาแบบว่ารู้ตั้งแต่วันเกิดเขาเลยอะตั้งแต่ว่าว่าเวลาตกฟูกเลยอะ
เออ โอ้โห ตกฟาก
ตกฟากถอนสายสะดือเลยทีเดียว
ครับผมว่าศิลปินกลุ่มนี้อะไรอย่างนี้เขาวงอะไรแล้วเขามีที่มาที่ไปอย่างไรครับไม่ตามมากๆครับสักครู่เดียวนะจ๊ะ
สวัสดีครับ ผมเป้อารักษ์ครับที่นี่สยามแนวครับ
คนอินดี้ที่มีไอเดีย โปรดฟังทางนี้ สยามแนว จัดกิจกรรม แจกแจกและก็แจก เสื้อสวยๆ หมวกแนวแนวๆกระเป๋าสุดเท่ อยากได้ติดตามที่นี่เท่านั้น ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สยามแนว เอฟ ซี อินดี้ไอเดียขอสนับสนุนคนอินดี้ที่มีไอเดีย